สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่นุ้ยนะคะ แล้ววันนี้พี่นุ้ยก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นน้ำมันของแบรนด์ Three นะคะอ่ะประมาณนี้เลยให้ดูประมาณนี้นะคะ มีนี่ หลายอย่างมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยววางก่อนนะ บอกก่อนว่าเรารู้จักกับแบรนด์ Three ได้ยังไง แล้วก็แบบมาใช้เยอะขนาดนี้ได้ยังไงนะคะ ตอนแรกเนี่ยพี่นุ้ยก็เป็นเหมือนถือบัตรเครดิตเนาะแล้วก็เขาก็จะมีเหมือนกับเป็นบัตรเครดิตร่วมกับแบรนด์ของ Three อะค่ะ ก็ให้ไปลองทำหน้าลองแม็กซ์หน้าดูใช่ไหมเฮ้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า พอทำไปก็รู้สึกว่าโอเค ทีนี้ก็เริ่มมาศึกษาผลิตภัณฑ์ของ Three นะคะ แล้วก็มาพบว่าเฮ้ยตัวน้ำมันล้างหน้าเนี่ยวันนั้นที่ได้ไปลองไงก็รู้สึกว่าโอเคกับมัน แล้วมันก็เป็นตัวที่เหมือนกับ top hit ที่สุดของแบรนด์ด้วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่หนึ่งในที่แบบเป็น popular ที่สุดของแบรนด์ Three ก็เลย ลองใช้จากตัวนั้นก่อน แล้วพอได้ลองใช้ตัวนั้นปุ๊บปรากฏว่าสภาพผิวหน้าดีขึ้นและสิวที่มันอุดตัน พี่นุ้ยจะมีลักษณะของการเป็นสิวที่อุดตันที่ข้างใต้ผิวอะค่ะ คือจับไปแล้วรู้สึกว่าหน้ามันไม่เรียบอะไรเงี้ย ไอตัวที่สิวอุดตันเนี่ยมันก็เริ่มหายไปหลังจากที่ใช้ไปได้สักประมาณครึ่งหนึ่ง ก็คือลองจาก 1 ชิ้นก่อนหลังจากนั้นก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าด้วยความที่รู้สึกว่า มันโอเคกับผิวเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวแรกที่จะมาคุยกันเลยก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ นั่นก็คือตัว cleansing oil นะคะ ก็ นี่นะคะ cleansing oil ของเขา อันนี้จะเป็นตัวที่เหมือนกับได้แถมมา ตอนนี้ใช้อันนี้อยู่นะคะ แล้วก็ไซส์จริงก็มีก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นสูตรใหม่น้ำมันสีเหลืองนะคะ ซึ่งเราก็เคยได้คุยกันไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าตัวเนี้ยมันใช้โอเคมากนะคะ เวลาที่ใช้เราก็จะ มันจะมีฝามันทำไว้ค่อนข้างดีค่ะ ก็คือต้องไปถอดอันนี้ก่อนอันนี้ตัวนี้ใหม่เลยก็ต้องถอดอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ใส่อย่างนี้มันก็จะได้แบบ กดขึ้นกดลงไม่ได้นะคะ อันนี้ก็พอเปิดขึ้นมาปุ๊บก็กด อุ้ยก็กดหล่นหล่นก็กดลงไปนะคะ ซึ่ง ความรู้สึกของอันนี้เวลาใช้เนี่ยกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นที่มาจากธรรมชาตินะคะ กลิ่นมาจากธรรมชาติเนาะก็กดแล้วก็ใช้การนวดค่ะเราก็นวดหน้าไปก่อนนะคะ เวลาล้างเนี่ยพี่นุ้ยจะมีเครื่องสำอางหรือว่าไม่มีก็ตามยังไงพี่นุ้ยก็จะใช้ตัวนี้เป็นเหมือนกับ first step เป็นอันดับแรกก่อนเสมอ คืออ่ะมันอาจจะมีว่าเป็น second step ก็คือว่าเช็ดด้วยตัว cleansing water ก่อน อย่างเช่นว่าตัวที่แบบเป็น สมมุติกรณีเราแต่งหน้าอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็จะเช็ดด้วยที่มันเป็นน้ำก่อนอย่างเงี้ยก็เช็ดไปหนึ่งรอบแล้วก็ค่อยมาล้างด้วย oil ตัวนี้นะคะของ Three นะคะก็ล้างไปนะแล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่การล้างอ่ะมันคือเหมือนเป็นลักษณะของการบำรุงไปด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นชื่อว่า Balancing Cleansing Oil นะคะนี่ก็เป็นสูตรน่าจะเป็นสูตรใหม่นะคะ ตัวที่ออกมาได้ไม่นานจริงๆไม่นานก็หลายเดือนแล้วเหมือนกันแหละนะคะ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งถ้าเป็นขวดที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆคือของเขาจะเป็นน้ำมันสีเหลืองแบบนี้แหละค่ะแล้วก็ถ้าเป็นขวดที่เป็นสามเหลี่ยมมันก็จะไปเน้นเรื่องของการป้องกันฝุ่น PM 2.5 แต่ว่า ซึ่งโดยตัวเองใช้ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างกันอะไรนะคะก็คือ ขอให้เป็นน้ำมันสีเหลืองโอเคหมดอะไรอย่างนี้เนาะ นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะไปพูดคุยกันถึงน้ำมัน น้ำมัน อันนี้นะคะเป็นน้ำมันบำรุงผิวของ Three นะคะก็จะมีอยู่1นะคะเป็น Y line Oil นะคะแล้วก็ ต่อมาจะเป็น Aiming Oil นะคะแล้วก็สุดท้ายก็เป็น SQ Oil นะคะก็จะเห็นว่าแต่ละอัน มันมีความแตกต่างกันก็ แตกต่างกันยังไง ตอนแรกเนี่ยนะคะเริ่มมาจากตัวไหนพี่นุ้ยเริ่มใช้มาจากตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวที่ราคาเบาที่สุดก็คือราคาอยู่ประมาณเกือบ 2,000 นะคะทุกคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันดูเหมือนแพงแต่ไอ้2ตัวนั้นแพงกว่านะคะไอ้2ตัวนั้นนี่ราคาแบบ double double เลยนะก็ Y line Oil เอาไว้ทำอะไรนะคะก็ไว้ทำ ซึ่งเดี๋ยวนี้พี่นุ้ยก็จะไม่ค่อยได้ใช้มันแต่ก่อนจะใช้มันบ่อยมากเนื่องจากว่าพอตอนหลังก็มาใช้อีก2ตัวที่ซื้อมาเนาะอ่ะตัวเนี้ยซื้อมาเพราะอะไรซื้อมาเพราะ ไปดูพี่ป้อมวินิตซึ่งเป็นช่างแต่งหน้าใช่ไหมก็คือว่าเขาจะใช้ตัวเนี้ยค่ะหยดไปเดี๋ยวพี่จะลอง หยดดูเนาะ นะคะก็หยดไป ใช้สักแค่ ไม่หยด ใช้แค่หยดหรือ2หยดก็พอค่ะจริงๆอ่ะวิธีการใช้ที่ถูกต้องอ่ะเขาบอกว่าให้ใช้แบบเนี่ยโซนเนี้ยนะคะโซน T-zone มาจนถึงจมูกเนี่ยนะคะก็ให้ทาแล้วนวดนวดไปอ่ะประมาณว่าสิวเสี้ยนหลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าใช้ทั้งหน้ามันก็โอเคอะนะคะใช้ทั้งหน้าก็โอเคแต่ใช้ทั้งหน้าจะต้องใช้ประมาณสัก3หยดก็คือดูอย่าใช้ให้มันเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยหน้าเราจะ มันได้นะคะ ถามว่าคนผิวมันแล้วยังต้องใช้ oil อีกหรือนะคะก็บอกว่า จำเป็นค่ะนะคะก็คือไม่ถึงขนาดว่าจำเป็นแต่คือแบบมันใช้ได้แล้วมันดีนะคะก็คือว่า เวลาที่เราเนี่ยใช้ oil นะคะน้ำมันใต้ผิวของเราเนี่ยมันก็จะต่อมไขมันของเราเนี่ยมันก็มีน้ำมันอยู่แล้วใช่ไหมตรงนี้มันก็จะไม่ทำการผลิตน้ำมันออกมาเราก็จะไม่เป็นสิวอันนี้คือประสบการณ์ด้วยตัวเองนะว่ารู้สึกว่า สิวเราลดน้อยลงหลังจากที่เราใช้ oil แล้วนะคะ นะเหมือนกับว่าต่อมไขมันผลิตน้ำมันออกมาน้อยลงนะคะก็ สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาบอกให้ใช้แค่นี้อันนี้คือที่ถูกต้องที่ทางแบรนด์บอกนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่พี่นุ้ยทำก็คือว่าพี่นุ้ยจะใช้ทางหน้าเลยนะคะบางทีก็ใช้นวดก่อนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บางครั้งก็ใช้ผสมกับตัวรองพื้นที่เรามีเราก็จะได้ลุคที่มันแบบดู glow มากขึ้นนะคะ อ่ะต่อมาไปกันอย่างรวดเร็วนะคะต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Aiming Facial Oil นะคะ Aiming Facial Oil ตัวนี้ ราคาก็แพงนะคะแพงบอกเลยก็ประมาณสัก 5,000 นะคะขวดนี้นะคะฉะนั้นก็เวลาใช้ก็ใช้แต่ประหยัดเนาะก็หยดออกมานะคะมี หยดก็หยดออกมาก็บางครั้งก็ใช้แค่หยด2หยดนะคะเพราะหยดหนึ่งมันก็เยอะนะคะก็ใช้1หยดนะคะ1หยดแล้วเราก็ ทานะคะก็ทาให้ทั่วหน้า ประมาณนี้ก็อันนี้ก็ยังไม่ได้ แต่งหน้าอะไรก็สามารถ ที่จะทาได้เลยนะคะก็ ตรงนี้เนี่ยเขาลายของ Aiming อะนะคะมันจะเป็นลักษณะของการต้านความแก่ค่ะ Aiming ของ Three เนี่ยเขาจะบอกว่าเน้นเกี่ยวกับเรื่องของ ริ้วรอยแล้วก็ความแก่ชราอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจะทำให้พอมันเป็นเรื่องของ anti aging แล้วเนี่ยตัวลายเนี้ยนะคะ product ในลายเนี้ยมันก็เลยจะแพงที่สุดนะคะแล้วก็มันก็เป็นส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติรู้สึกว่าอันนี้จะเป็น 100% เลยนะคะ ก็มันก็ จะใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะอันนี้เนี่ยจะใช้เวลาที่ใช้เนี่ย ก็พอเราเช็ดโทนเนอร์เช็ดอะไรต่างๆเสร็จอะค่ะก็อาจจะลงที่ตัว facial oil ตัว Aiming ได้เลยนะคะก็สามารถที่จะใช้ก่อนก็ได้หรือว่าใช้หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นแล้วก็ได้อันนี้เขาก็จะมีคำแนะนำไว้ด้วยว่าถ้าผิวแห้งควรจะใช้อย่างนี้นะผิวมันควรจะใช้อย่างนี้นะแต่ว่าเอาว่าพี่นุ้ยชอบใช้แบบไหนพี่นุ้ยชอบใช้แบบว่า พอ อะไรเสร็จแล้วก็ ลงตัวนี้ก่อนเลยหรือบางทีก็ลงผลิตภัณฑ์ที่แบบเป็นน้ำๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ตัวนี้ก็คือแบบไม่ได้ fix ว่าแบบจะต้องแบบเป๊ะๆว่าเฮ้ยจะต้องใช้ก่อนจะต้องใช้หลังบางทีก็เป็นลักษณะแบบตามอารมณ์แต่ว่าเขามีคำแนะนำที่ถูกต้องอยู่นะคะอันนี้ก็ไปดูกันว่าเอ้ยใครสภาพผิวเป็นแบบไหนก็ใช้ให้เหมาะสมแต่ว่าโดยตัวเองก็ใช้ก่อนใช้หลังก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบแตกต่างอะไรกันก็แบบว่าไม่ซีเรียสแต่ว่าหลักๆเลยก็คือต้องพยายามนวดนะคะให้มันซึมเข้าไปในผิวหน้าประมาณนี้เนาะนะคะนี่ก็คือตัว facial oil ก็ ก็ชอบนะคะชอบนะคะเป็นตัวหนึ่งที่ชอบเพราะว่ารู้สึกว่ามันเบาดีนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ SQ Oil นะคะ อันนี้ตอนแรกเนี่ยมันออกก่อน Facial Oil ซะอีกนะคะ แต่ว่าไม่ซื้อเพราะว่าอะไร เพราะว่า มันเป็นน้ำมันที่มันหนักนะคะ อันนี้จะใช้ได้แค่ เนี่ยพอแบบออกมารู้เลยแบบมันมีความหนัก แล้วก็หนืดนะคะ นะคะ ก็ ใช้เฉพาะช่วงตอนกลางคืนเท่านั้นตอนกลางวันอย่าใช้เพราะไม่งั้นมันจะดูเป็นคนหน้ามันนะคะ อันนี้เนี่ย SQ Oil นะคะ ก็ การเคลมของเขาก็คือว่ากลิ่น นะคะ ทุกครั้งเนี่ยที่เวลาใช้น้ำมัน Three เนี่ยคือเราต้องใช้อย่างมีแบบ มีสุนทรีก็คือว่า แบบกดลงมาปุ๊บต้องดมกลิ่นมันก่อนไม่ว่าจะเป็นน้ำมันล้างหน้าหรือว่าน้ำมันอะไรก็ตาม อันนี้คือลักษณะคือถ้ามีเวลานะแต่ถ้าเกิดไม่มีเวลาก็แบบรีบๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ หยดลงมาปุ๊บแล้วก็ทาลงไปนะคะก็จะใช้คล้ายๆกับ Aiming Facial Oil ในขวดเมื่อกี้ แต่เนี้ยเขาจะมีลักษณะของเรื่องของนอกจากการบำรุงผิวแล้วนะคะเขาก็จะมีเรื่องของการช่วยในเรื่องของการนอนหลับนะคะถามว่าทำไมตอนแรกไม่ซื้อแล้วแบบตอนนี้มาซื้อ นะก็คือว่าตอนแรกเนี่ย รู้สึกว่าน้ำมันมันหนักเกินไปใช่ไหมแต่พอเราได้ลองอย่างอื่นมาเนี่ยไปลอง Y line Oil ไปลองAiming ใช่ป่ะแล้วก็เฮ้ยตัวนี้มันก็ออกใหม่มาด้วยอะไรอย่างงี้ไงมันก็บอกว่ามีการปรับสูตรแล้วก็ช่วยในเรื่องของการนอนหลับ ซึ่งถามว่าตัวเองมีปัญหาในการนอนหลับไหมไม่มีนะคะคือเป็นคนที่แบบนอนหลับดีมาก แต่ก็ซื้อมาใช้เพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยถ้าผลิตภัณฑ์ตัวอื่นน่ะมันดีใช่ป่ะเฮ้ยตัวนี้มันก็คงต้องดีเช่นเดียวกัน แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ดูในเรื่องของงบประมาณอะไรอย่างเงี้ยขวดนี้ก็อาจจะไม่ซื้ออะไรอย่างนี้นะคะนี่ก็คือตัวของน้ำมันของ Three นะคะ ก็คือมันจะได้ในเรื่องของกลิ่นกลิ่น แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกลิ่นเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราชอบหรือไม่ชอบด้วยเนาะนะคะแล้วก็ต้องลองไปพิสูจน์กันเอาเองที่เคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็ เป็นเรื่องของการบำรุงผิวรู้สึกว่าผิวมันดีขึ้นนะคะ โดยผลิตภัณฑ์หลักที่รู้สึกว่ามันทำให้ผิวดีขึ้นก็คือไอตัวที่ล้างหน้าคือการล้างหน้าเนี่ยมันเป็น step ที่แบบสำคัญนะคะสำคัญมากฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา clean หน้าดีแล้วเนี่ยคิดว่า จะบำรุงอะไรอ่ะมันก็โอเคฉะนั้นเนี่ยพี่นุ้ยจะให้ความสำคัญ priority เนี่ยจะเป็นอยู่ที่ไอ้นี่นะคะตัวนี้เลยนะคะ priority คืออันนี้คือแบบที่แบบฉันต้องมีไม่ว่าฉันจะไปไหน ฉันก็ต้องมีแบบซองหรือแบบอันเล็กหรือแบบแบ่งไปที่จะต้องพกอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วน 3 อันนั้น3 อันนี้นะคะที่เมื่อกี้บอกไป ต้องจับอย่างระมัดระวังเพราะราคามันแพงใช่ไหมอันนี้ก็แบบ 4,000 อันนี้ก็แบบ 5,000 อันนี้ก็แบบ 2,000 อะไรอย่างงี้ไง ราคามันแพงก็พวกนี้เป็น option เสริมซึ่งถามว่าตอนนี้ติดอะไรก็จะติดขวดนี้จะติดขวดที่เป็น Aiming นะคะเพราะว่าความเบาของมันนั่นเองนะคะแต่ตัวแรกที่เริ่มใช้ก็อย่างที่บอกจะเป็นตัว Y line ก็อิทธิพลมาจาก พี่ป้อมวินิตนะคะและแค่นั้นยังไม่พอนะคะพี่นุ้ยก็จะมีอันนี้นะคะเป็น อันนี้จะเป็นชื่อว่า flaxseed oil นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเรามา จริงๆอ่ะ มี2ขวดวางไว้ในรถขวดหนึ่งแล้วก็วางไว้ที่ โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษที่ Nui-English อีกขวดหนึ่งถามว่าทำไมถึงซื้อมาก็ เนี่ยค่ะก็คือพอใช้อย่างอื่นแล้วมันดีใช่ไหมคะก็เลยคิดว่ามันทุกอย่างมันน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลย นี่ค่ะ ก็ซื้อมานะคะเป็นอันนี้เป็นกินนะคะเขาว่ากินวันละ6 เม็ด ก็ ถามว่ากินบ้างไหมก็ตอนแรกซื้อมาก็กินแต่ว่าไม่เคยกินถึงวันละ6นะคะก็กินแบบเท่าที่จำได้ก็จะกินอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือแบบกินแบบ2 เม็ด2 เม็ดเช้ากลางวันเย็นอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็แบบกินบ้างไม่กินบ้างเขาบอกว่าเป็นการปรับเหมือนกับปรับฮอร์โมนนะคะคือ เท่าที่เห็นคนอื่นหรือว่าอะไรที่เขาคุยกันก็คือบางคนที่ชอบก็จะชอบไปเลยบางคนที่แบบเหมือนอย่างเราไม่ได้เป็นอะไรอะไรเงี้ยพอเรากินไปเราก็รู้สึกว่าเราก็เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบ เขาจะ มีสรรพคุณนะเขาเขียนว่าอะไร the state or quality of being serene calm ก็คือแบบกินแล้วสงบอันเนี้ยคือพอเห็นแบบเฮ้ยกินแล้วสงบอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เรารู้สึกว่าจิตใจเราไม่สงบเราก็จะหยิบเม็ดนี้ขึ้นมากินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่รู้ใช้ถูกจริงๆคือ เขาจะมีคำแนะนำของเขาแต่ว่าอันนี้เรากินแล้วเราด้วยความที่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไรอะค่ะวายอ้าวเดี๋ยวตกนะคะว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเราก็กินตามที่เรารู้สึกว่าตามเวลาที่เราอยากจะกินอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ไม่ถูกต้องจริงการกินอาหารเสริมก็คงมีอันนี้ของเขานะคะแต่ว่าพี่นุ้ยอะลองกินมาสักเดือน2เดือนแล้วแหละแต่ว่ามันไม่ได้เห็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่เห็นอะไรอ่ะไม่เห็นอะไรเลยอ่ะนะคะก็เลยก็มีอยู่ก็เลยจะแบบอาจจะกินต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าอะไรแต่ว่าคนที่มีปัญหาอย่างพวกฮอร์โมนเพศหญิงอะไรเงี้ยเขาน่าจะแบบเขาน่าจะกินแล้วเรารู้สึกว่าโอเคอันนี้ก็คือต้องไปลองถามว่าคนที่มีปัญหาคือเขากินแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่สำหรับตัวเองก็เฉยๆนะคะ อ่ะก็รีวิวกันไว้ประมาณนี้นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ Three ที่มันเป็นน้ำมัน อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นการรีวิวที่มาจากแบบเป็นความรู้สึกอะคือไม่ได้มาบอกว่าเฮ้ยส่วนผสมมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคือสไตล์ในการซื้อของของพี่นุ้ยจะเป็นอย่างนี้ คือพี่นุ้ยเนี่ยจะ ซื้อของก็คือว่าไปลองดูก่อนพอไปลองดูก่อนปุ๊บเนี่ยวันนั้นนะคือไม่ตัดสินใจนะว่าจะซื้อ แต่กลับมาที่บ้านก็จะมาลองหาข้อมูล แล้วก็ดูว่าตัวเองแพ้หรือไม่แพ้จากการลองวันนั้นหนึ่งครั้งนั่นแหละ แล้วก็ลองหาข้อมูลพอหาข้อมูลปุ๊บเฮ้ยรู้สึกว่ามันโอเค ก็ไปลอง1ชิ้นก่อนนะคะ พอไปลอง1ชิ้นปุ๊บเฮ้ยถ้ามันดีก็ไปต่อนะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบนั้น แล้วก็การซื้อของก็จะดูแบบดูพวกสมมุติว่าถ้าอะไรที่เราชอบอะไรที่เราติดใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดูพวกส่วนลดพวกโปรโมชั่นแล้วก็แบบเหมือนกับว่าซื้อมาก็แบบบางทีก็ซื้อมาเก็บอะไรอย่างเงี้ยในยามที่มันมีการลดราคาเยอะๆเพราะว่าของพวกเนี้ยคือถ้าเราชัวร์ไงว่าเราใช้อยู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็จะได้ใช้นะคะก็มันดีกว่าการที่เราอะไปซื้อนั่นซื้อนี่แล้วก็แบบมัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันไม่ได้ใช้อ่ะ นะคะอ่ะก็ใช้อะไรที่มันได้ผลกับตัวเราดีกว่านะคะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ